ไร่องุ่นแอนนา อยู่ตำบลโพนทอง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม มาเที่ยวเด้อจ้ะทุกคน องุ่นเต็มเลย ตั้งหลายยี่ห้อ ตั้งหลายสายพันธุ์จ้ะทุกคนนี่ ไม่แพงด้วยนะจ๊ะ ไม่แพงด้วย อยู่ที่บ้านโพนทอง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมจ้า ทุกคนมาเที่ยวได้เด้อจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพากันไปไหนเอ่ยปาล์ม
ไปเที่ยวสวนองุ่นค่ะ
ไปเที่ยวสวนองุ่น พี่โดจะไปเที่ยวไหนนะ
สวนองุ่นครับ ผมใส่กางเกงยีนไปด้วยนะครับ
<laughs> ไปเที่ยวสวนองุ่นจ้าทุกคน สวนองุ่นอยู่ใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละ ยายวีบ่เคยไปจักเทื่อ บูเคยไปจักเทื่อยัง หัน เอ๊ะ แล้วเฮาสิฮู้จักทางไปวะเนี่ย <laughs> สวนองุ่นอยู่ใกล้ๆบ้านยายวินนี่แหละ อยู่บ้านโพนทองเนาะ เจ้า อยู่บ้านโพนทองเนาะ ใกล้ๆกับบ้านยายวินนี่แหละ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ามันเยอะมันน้อยแค่ไหน เพราะว่ายายวินยังไม่เคยไปจักเทื่อ ไป ถึงบ้านโพนทองแล้ว ถึงบ้านโพนทองแล้วจ้ะทุกคน ใกล้จะถึงสวนองุ่นแล้ว ไหน เขาบอกว่าถึงแล้วจ้ะทุกคน ป้ายทางเข้าสวนองุ่นว่าซ่าน นี่เข้าไปตรงนี้
อันนี้สวนองุ่น อันนี้สวนส้มไปไหนอะ ไม่ได้ แล้วมันเด็ด
ถึงแล้วจ้า ไร่องุ่นแอนนา
เด็ดได้ไหม
เป็นพัวเป็นพัวอยู่
เด็ดได้ไหมอะ
เอาคนอยู่ไหมนะ
เด็ดได้ไหม
โอ้ บ้านเขาก็อยู่นี่ บ้านคนก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยจ้ะทุกคนเนี่ย นี่ไง บ้านเขาก็อยู่นี่ในสวนเลย
สวนองุ่น
ถึงไร่องุ่นแล้วจ้าทุกคน ไป เฮาสิเข้าไปเบิ่งทางในว่า ข้างในมันไอ้นั่นเขาบอก มันหลายส่ำใด นี่ไง ข้างในมันเย็นเหรอ
สวยมากเลยค่ะ
อะไร เออ
แพนกล้องไปไหนก็เจอหมด
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดเอาเยอะแยะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว
ถามกติกา
ถามกติกาเขาก่อนว่าให้ทำยังไง สวยมาก โอ๊ย ตรงนี้น่าจะ โอ้ ตรงนี้กำลังออก
ตัดที่มันสีม่วงนะคะ
มีทั้งออกเยอะแล้ว แล้วก็ทางนี้ยังน้อยๆอยู่เนาะ น้อยๆก็มีเนาะ น้อยๆอยู่ก็มีจ้ะทุกคน อ่ะ มันมีแต่พันธุ์นี้บ่
ใช่ค่ะ อันรอบนี้มีพันธุ์เดียว
เอ๊ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยนะ
เยอะมากเลยจ้ะทุกคน องุ่นเต็มเลยจ้า มีพันธุ์เดียว ตอนนี้ยังมีพันธุ์เดียวอยู่ ป๊าด ทุกคน มา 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 โอ้ย องุ่นพุ้นนะ องุ่นมีแต่อันใหญ่ๆ พัวใหญ่ๆ เบิ่งพัวนี่แฮงใหญ่ มาเบิ่งดูดิปาล์ม อ๋อ พัวนี่แฮงใหญ่เนี่ย สวยงามมากเลย นี่ นี่ มาเบิ่ง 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 ป๊า อ๋อ สวยจ้ะ สวยงามมาก มีแต่พวงใหญ่ๆใหญ่ๆเลย นู่น ใต้พุ่น เลี้ยวไปเต็มเลยพุ่นนะ เห็นปะ เต็มเลย มา เราจะเอาตัวนี้จ้ะทุกคน จะเอาตัวนี้นะจ๊ะ มันมือ <laughs> มันมือมาก เราจะตามพี่ปาล์มไป ว่าเราจะเอาพวงไหน ตรงนี้เป็นแห้งหลาย คน ตรงนี้ยิ่งเยอะนี่ จะเอาเป็นสีม่วงแบบม่วงเข้มนะ
นี่ไง
พี่โด อย่า อย่า อย่าลูก ถ้าม่วงธรรมดาจะไม่เอา พี่ปาล์มจะเอาพวงไหน พวงนี้เหรอ เออ อย่าตัดใบมัน ตัดแต่เอาแต่ควันๆมัน โอเค ไหนดูดิ โอ้โห สวยมาก ขวัญจะตัดอีกหนึ่งช่อ เอาแต่ช่อน้อยๆ อย่าไปเอาใบเพิ่นลูก เอาแต่ก้าน เอาแต่ก้าน เออ อย่างนั้นแหละ เราจะเอาแต่ช่อเล็กๆ เพราะว่าอันใหญ่บางเทื่อมันก็ยังบ่สุกเนาะ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย สีเนาะ ป๊าด งามขนาดเลย สีอย่างนี้จะหวาน เดี๋ยวจะชิมดูก่อน โอ้ หวานอีหลี ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่ามันยังไม่สุก
ยังไม่สุกจ้า
เออ ไป
ชั่งกิโลจ้า
มา มา พี่โดมา ปะกลับบ้านได้แล้ว ปะกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวของเขาเสียหาย มา เราจะมาดูแม่ค้าชั่งกิโล ทั้งหมดเท่าไหร่คะ กี่กิโลคะ กิโลละ 150 บาทจ้ะ ออกจากสวน อันเอาไปขายทางอื่นเหรอบ่
ขายแต่อยู่นี่ค่ะ
ขายแต่อยู่นี่กะเบิดแม่นบ่
350 ค่ะ
ไอ้ขาย อันปกติทุกปีก็ขายแต่อยู่ในสวนกะเบิดแม่นบ่
แม่นค่ะ ก็ขายอยู่ในสวน
โลละ 150 จ้ะทุกคน หวานหวาน ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ โอ้ย ใครนี่ตัดนี่ บอกว่าเอาสีอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ย มันจะหวาน
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เออ ไปแล้วบ้านี้ ได้องุ่นแล้วไปอย่างใหญ่เลย อันนี้พันธุ์หยังคะนี่
มีหลายพันธุ์ค่ะ อนูต้า เวลิก้า แล้วก็แลมโบ
โอ้ อันนี้คือขยายพันธุ์ขายเป็นต้นมันแม่นบ่ โอ้ อันนี้เพิ่นขยายพันธุ์อันขายเป็นต้นจ้ะ ต้นเท่าใดก็ ต้นละ 2,000 บาท ทุกคน ติดลูกเลยเด้อ นี่เด้อ ติดหน่วย ติดอีหยังเรียบร้อยแล้วนี่ ต้นละ 2,000 บาท เพิ่นขยายพันธุ์อันขายพร้อมจ้ะ ขายเป็นต้นมันนำ แล้วก็ที่ออกรุ่นหลังนี่คือสายพันธุ์อะไรนี่ เออร์ลี่ลาล่า อะไรโดล่า
โทรศัพท์ใครคะ
<laughs> เกือบลืม นู่นมันจะมีแบบไซมัส เดือนมิถุนาจังสุก เดี๋ยวเราจะมาอีกเดือนมิถุนานะคะทุกคน นู่น ตรงนู้น อ่ะ บ้านนี้ ไป บ้านนี้กลับบ้านได้ กลับบ้านได้ โอเค ไป กลับบ้านเรา